ในเวลาใกล้ๆเกือบตีสามนะครับ พวกเราก็ยังทำงานกันอยู่ พวกเราทำงานกันประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ หลังจากเพลงหนังจบแล้ว พวกเราก็มาทำเพลงละครกันต่อ ตอนนี้เราจะอัดเพลงละครรักไม่มีวันตาย ใช่ไหมครับโอครับ
ใช่ครับ
เพลงละครที่ผมเล่นเองนะครับ หลังจากเพลงหนัง ที่เมื่อกี้เราอัดไปแล้ว เราก็จะอัดเพลงละครต่อ เพลงนี้แต่งโดยคุณฟองเบียร์ เราไปหาคุณฟองเบียร์กันดีกว่า ว่าคุณฟองเบียร์อยู่ที่ไหน
โอ้ยงง
เออพอละระวังสายไฟ
เอาเฮ้ย เราออกไม่ได้ครับ
ออกไหมออกไหม
คุณฟองเบียร์ คุณฟองเบียร์ คุณฟองเบียร์เขาอัดเพลงนี้ให้เรานะครับ อันนี้ก็คือโฉมหน้าของคุณฟองเบียร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เย้
โชว์เขินด้วยครับ
คุณฟองเบียร์แห่งค่าย V Record
กำลังเล่นเกม
เป็นค่ายที่ทุกทุกคนต้องจับตามองครับ เพราะว่าศิลปินหลายๆคนก็มาอยู่ในค่ายนี้เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เล่นเกมแพ้ไปสี่รอบ
<laughs> ตีสามแล้วครับ ก็ยังต้องทำกันอยู่ เพราะถ้าไม่ทำวันนี้มันก็จะไม่เสร็จนะครับ
ก็จะไม่ได้ท
ใช่ไหมครับน้องเพน
ไม่ใช่
น้องเพนทำอะไรครับ
เล่นเปียโน
เพลงอะไรครับ
โอ้เจ้าหงฟ้าเอย
โอ้ เจ้าหงฟ้าเอ่ย แล้วทำไมเล่นคนละเพลงกันนะครับสองคนนี้
เขาบอกให้เราเล่นคีย์ตัวดำ
คีย์ตัวดำ
เอาเอาคีย์ไปหยุดเอา
ำอะไรเล่นไปดีต้องเล่นโน้ตต่างๆด้วย
ไม่อยากพูดห้องนั้นนะครับ แถวบ้านเรียกว่ามั่วครับ มั่วเล่นกันไปเรื่อยฮะ วันนี้เราได้เบียร์มาแต่งเพลงนี้ให้นะครับ เพลงละครรักไม่มีวันตายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามันเป็นยังไง วันนี้เบียร์จะมาอัดเพลงละครให้ผมนะครับ ก็อัดเสร็จเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังให้ทุกคนฟังก่อนเพื่อนเลย ถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยละกัน เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าเราจะเซตเครื่องให้เบียร์อัดเปียโนได้ยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาให้ทุกคนดูนะครับ